สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Widiland ครับ เป็นเกมสายทำฟาร์มนะที่คล้ายๆกับเกม Hay Day ในสมัยก่อนครับ เกมมีดีไซน์ที่น่ารักน่าสนใจเลยทีเดียว และ audit โดย Certik ด้วยครับ <laughs> เตรียมที่จะขายกล่องกาชาปองที่จะสุ่ม land แล้วก็ตัวละครของเขานะ รายละเอียด detail ของเกมนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนนี้เลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft เนาะและตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอนเรื่องการเริ่มเล่นเกม Nft การพูดคุยหรือไลฟ์ต่างๆครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เราไปดู audit กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ใครที่เข้ามาหน้าเว็บไซต์ของ Widiland ด้านบนสุดนะ เขาเขียนไว้เลยนี่ Audit by Certik นะครับ ซึ่งปัจจุบันผ่าน Audit โดย Certik เรียบร้อยครับ ถ้าไปดูว่า Finding เขามีอะไรบ้าง Finding ทั้งหมดเขามีอยู่แค่ สาม รายการครับ ตอนนี้เขาแก้ไขกันไปหมดแล้วเหลือแค่ตัว Major หนึ่งรายการเท่านั้นเองนะ ถือว่าก็แก้ไขเกือบครบถ้วนแล้วครับ และตัวเหรียญก็มีขายแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในกราฟเหรียญอีกทีแล้วกันนะครับ เรื่องราวของเกม Widiland ครับเขามี teaser ให้ด้วยเราไปดูกันก่อนเนาะ ในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ โลกเราประสบปัญหากับมลภาวะอยู่เต็มโลกนะครับทำให้เราสูญเสียต้นไม้แหล่งน้ำดีๆออกไปครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกทำให้มนุษย์ไม่สามารถจะอยู่ได้ฮะ นักวิทยาศาสตร์จึงต้องคิดค้นวิธีการหาโลกใหม่ครับ โดยโปรเจกต์นั้นก็จะชื่อว่า วี ดี Project ครับ เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติฮะ จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ไปพบกับดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่า ที เค อี หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่รวมไปถึงแหล่งน้ำครับ จากการคำนวณแล้วเนี่ยดวงดาวดวงนี้มีความคล้ายคลึงกับโลกถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทางนักวิทยาศาสตร์ก็เลยได้สร้างจรวดขึ้นมา เพื่อจะส่งมนุษย์ล็อตแรกไปสำรวจในดาวที่ชื่อว่า Widiland ครับ ความหวังใหม่ก็คือจะเป็นบ้านของมนุษยชาตินั่นเองครับ แต่เหตุไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เมื่อเกิดพายุสุริยะ พัดพาทำให้ตัวของจรวดเองได้พังเสียหายครับ เหล่าลูกเรือที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นครับ ก็ได้ปรึกษากันว่าจะทำยังไงกันดี เพราะว่าพลังงาน อาหาร น้ำ ใกล้จะหมดเต็มทนครับ แต่โชคดีที่ Widiland มีความคล้ายคลึงกับโลกครับ เหล่าลูกเรือก็เลยเริ่มสร้างอารยธรรมขึ้นครับ ในการที่จะปลูกต้นไม้เอามาเป็นพืชพันธุ์สำหรับกินอยู่ครับ และนี่คือเรื่องราวของเกม Widiland ครับ เกมที่คุณจะสามารถเข้าไปปลูกผัก อ่า เอามาเป็นอาหารนะ รวมไปถึงการก่อสร้าง การขุดเหมือง การผจญภัยหาแร่ต่างๆได้ครับ และนั่นคือเรื่องราวความเป็นมาของ Widiland นะครับที่เขาสร้างโครงร่างมานะ เพราะฉะนั้นใน chapter แรกครับที่คุณจะทำได้สำหรับเกมนี้ ก็คือการปลูกผักปลูกหญ้าสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ครับเหมือนสร้างโลกใหม่นะก็จะมีอาชีพต่างๆที่จะมันมีหน้าที่ในหมู่บ้านของคุณหรือโลกของคุณนะครับ chapter ต่อมาก็คือการออกไปผจญภัยครับเพราะว่าเรามาในโลกใบใหม่ใช่ไหมฮะก็ต้องไปเจอกับสัตว์ต่างๆที่หน้าตาไม่เหมือนกับในโลกของเราครับนะในฟังก์ชันต่อมาที่เกมทำการอัปเดตครับรวมไปถึง chapter ที่สาม ระบบของ Metaverse ครับที่คุณออกไปท่องโลกใบใหม่ที่ชื่อว่า Widiland ครับ รูปแบบการเล่นของตัวเกมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใน teaser อีกตัวหนึ่งในเวอร์ชันของ Closed Beta ของตัวเกมครับ และนั่นก็คือภาพรวมตัวอย่างของเกมที่ผ่านมานะฮะ Asset หรืออุปกรณ์ต่างๆภายในเกมครับ อันดับแรกเลยก็คือกล่องกาชาปองเนี่ยแหละครับ ที่จะมีกล่องสองแบบนะก็คือการสุ่ม land และก็สุ่ม character หรือตัวละครครับ character เนี่ยก็จะมีอาชีพต่างๆด้วยนะ land ก็จะมีระดับความ rare แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน white paper กันอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของทางโซเชียลมีเดียของตัวเกมครับ มีคนค่อนข้างเยอะนะ กลุ่ม Telegram ถ้าคุณเห็นตรงนี้มีคนติดตาม หนึ่งแสน กว่าคนเลยนะครับ แล้วก็ทาง Twitter ก็ หนึ่งแสน ขึ้นไปนะครับ เข้าร่วมเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ปัจจุบันจะมีสิทธิ์ Whitelist นะ ผมฝากลิงก์ reference ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ การเข้าไปร่วมซื้อกล่องกาชาปองของตัวเกมครับ ผมพาไปดูในหน้าของ Marketplace ก่อนละกันเนาะ จากที่คุณเข้ามาดูในหน้าของเว็บไซต์ของตัวเกมด้านบนสุดตรงนี้นะ จะมีการนับถอยหลังอยู่ หก วัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ใน Marketplace ด้านบนก็มีเหมือนกันนะ แต่นับถอยหลังเป็นจำนวนชั่วโมงอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ คนที่สนใจสามารถเข้ามาซื้อตัวกล่องกาชาปองของเขาได้ครับ มี condition ก็คือว่าคุณจะต้องถืออย่างน้อย หนึ่งพัน เหรียญ วี ดี คือเหรียญของตัวเกมนะนี่ตรงนี้เขาบอกไว้นะฮะ และการขายครับ land จะขายแค่ แปดพัน กล่องครับ ส่วน character จะขายอยู่ สองหมื่น กล่องครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาซื้อก่อน อันนี้ไม่ต้องแย่งนะ ก็ต้องไปทำ whitelist นะครับ สิทธิ์ในการ whitelist นะครับ เขาจะคัดเลือกคนมาทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เพื่อที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปซื้อกล่องนี่แบ่งเป็นกล่อง character ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า และกล่อง land ครับ สองพันสอง องร้อยยี่สิบสอง อันนี้ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาลงทะเบียนกันก่อนได้นะเพื่อสุ่มก่อนนะครับ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการเลือกซื้อกล่องก่อนคนอื่นฮะ เหลือเวลาอีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะ วันนี้ที่ สิบสอง นะครับ จะไปหมดวันที่ สิบห้า ครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ รายละเอียดของตัวเกมครับ เรื่องราวของตัวเกมเราพูดไปแล้วล่ะ เกมอยู่ใน chain ของ บี เอส ซี ในเฟสแรกก็จะเป็นเฟสของการสร้างที่ดิน ปลูกผัก ปลูกหญ้า สร้างบ้านขึ้นมาใหม่ครับ character ของตัวเราจะแบ่งเป็น สาม อาชีพครับ ก็คือ หนึ่ง Farmer ชาวนาครับ ในการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆครับ อาชีพ สอง ก็คือ Breeder Breeder นี่เป็นอาชีพที่ไปเลี้ยงสัตว์เนอะ ก็คือเป็นเพาะพันธุ์สัตว์ แล้วก็หาผลผลิตจากสัตว์นั้นๆครับ อาชีพ สาม ก็คือ Cook คือคือผู้ผลิตอาหาร เอาผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ไข่นมต่างๆนะครับ ไปผลิตเป็นขนมปัง ไปผลิตเป็นนมพาสเจอไรส์อะไรประมาณนี้เนอะ และอาชีพที่สี่ครับ ก็คือ Miner หรือนักขุดเหมืองครับ แต่อาชีพเนี้ยทางตัวเกมบอกว่ายังไม่เปิดมานะ อาจจะมีเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับ Character Summon ครับ Summon คืออะไร คือการที่ breeding ตัวละครนั่นแหละครับ เอาตัวละครของคุณสองตัวนะมา Summon กันให้เกิดลูก เกิดตัวละครใหม่ๆนะครับ แต่ขั้นตอนในการ Summon คุณจะต้องนำตัวละครที่เป็น Nft เท่านั้นครับ หมายความว่าใครที่เข้ามาเริ่มแบบ free to play คุณไม่สามารถทำการ summoning หรือการ breeding ตัวละครได้นะ และในการใช้จ่ายในการ summon ครับ คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นเหรียญ ดับเบิลยู เอส โอ เป็นค่าธรรมเนียมในการ summon ด้วยครับ ก็คือเหรียญรองของตัวเกมนั่นแหละครับ ระบบ land ของเกมนี้ครับ มีความ rare แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่งเนี่ยครับ ดินแดนที่คุณจะมีได้ก็คือ หก ดินแดนครับ หาได้จากไหนก็คือกล่องกาชาปองครับ หรือไปซื้อจากคนอื่นในตลาดกลางหากตัวเกมเปิดครับ ก็จากรูปภาพนะ จะมี land หลากหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น land แบบฟาร์ม land แบบทะเลทราย land แบบป่าแบบภูเขา เอ่อ มากมายไปหมดนะครับ ความแตกต่างของ land ต่างกันยังไงในแต่ละความ rare ครับ ก็จะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากต้นไม้หรือว่าพืชพันธุ์ของคุณแตกต่างกันไปครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครมี land ที่ความ rare สูงมากขึ้น อาจจะมีผลผลิตที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างนั้นเองครับ และในแต่ละดินแดนที่คุณมีครับ คุณสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเข้าไปได้ด้วยนะ อย่างในรูปภาพในคลิปวิดีโอที่เขาออกมาในตัวอย่างเกมนะครับ field หรือแปลงผักที่จะเพาะปลูกจะมีขนาดคือ สามคูณสาม ครับ ให้คุณทำการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆครับ และสิ่งที่คุณได้รับก็คือค่าประสบการณ์ที่ไปเพิ่มตัวละครของคุณครับ รวมไปถึงเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่จะมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์ครับ ในส่วนที่สองนะก็คือ Animal Farm ครับ ขนาดของ Animal Farm ก็คือ สามคูณสาม เหมือนกันครับ สามคูณสาม เนี่ยจะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ได้ หนึ่ง ชนิดเท่านั้นนะ ใครที่จะมาเลี้ยงสัตว์ก็ต้องใช้ตัวละครที่เป็น breeder ครับ หรือเป็นนักเลี้ยงสัตว์นั่นเองฮะ ส่วนที่สามก็คือ Machine ครับ หรือเป็นโรงงานที่จะเอาผลิตผลจากสัตว์ของคุณ อย่างเช่นไข่ มาทำเป็นส่วนต่างๆนะ เป็นอบขนมปัง เป็นชีส หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ ที่ Machine จะทำออกมาครับ ส่วนที่สี่ก็คือส่วน storage ที่จะเป็นตัวเก็บของของคุณครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของ Order Board ที่คุณจะต้องเอาผลผลิตต่างๆที่ผลิตมาได้ครับ ไปส่งนะ เหมือนไปส่ง quest นั่นเองครับ แล้วได้ผลตอบแทนมาเป็นรูปแบบเหรียญในเกมครับ มี Marketplace ที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เนาะ และตัวเกมก็ยังมีระบบ Daily Quest ซึ่งจะมี ห้า Quest ต่อวันนะฮะ ให้คุณมาทำ Quest แล้วก็รับผลตอบแทนจากตัวเกมได้ครับ ซึ่งตัว Quest จะแตกต่างกันตามระดับเลเวลของตัวละครคุณครับ ระบบการเล่นของเกมนี้คุณสามารถเล่นแบบฟรีได้ ฟรีได้นะครับ เข้ามาเล่นฟรีเลย เขาจะมีตัวละครให้คุณฟรีๆ สาม ตัวครับ สาม character ก็คืออาชีพ Farmer Breeder แล้วก็ Cook นั่นเองครับ แต่ตัวละครทั้งหมดไม่ใช่ Nft ไม่ใช่ Nft นะ ไม่สามารถเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือทำการ Summoning การ Breeding นั่นเอง ไม่สามารถทำได้นะครับ และคุณจะมี หนึ่ง แปลงในการเพาะปลูก ก็สามารถเข้ามาเล่นมาเพาะปลูก แล้วก็เอาส่วนต่างๆไปขายได้ครับ แล้วก็หาเงินมาเพื่อไปซื้อ Nft อีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนใครที่เป็นลักษณะของ Play to Earn ก็คือการซื้อตัวละครก่อนในกล่องกาชาปองนั่นเองฮะ หรือไปซื้อจากตลาด คุณสามารถเข้าสู่โหมดต่างๆของตัวเกมได้ครับ สามารถทำเงินหรือหาเหรียญจากตัวเกมได้ หรือหา Nft มาเพื่อไปขายในตลาดได้เช่นเดียวกันครับ สามารถอัพเลเวล ทำ quest ต่างๆของตัวเกม แล้วก็ผ่าน Achievement ต่างๆได้ด้วยฮะ โทเค็นของตัวเกมนี้จะแบ่งเป็น สอง หน่วยครับ อันดับแรกก็คือ วี ดี Token นะ เหรียญ วี ดี เหรียญหลักของตัวเกมนะครับ จะมี Total Supply อยู่ที่ สี่ร้อย ล้านเหรียญครับ ฟังก์ชันการใช้งานของเขาคือใช้ซื้อ land ซื้อไอเทม แล้วก็อุปกรณ์ Nft ต่างๆ ภายใน Marketplace ครับ สามารถไปฝากไป staking เพื่อรับผลตอบแทนได้ครับ เหรียญรองของตัวเกมคือ ดับเบิลยู เอส โอ ตัวนี้จะเหมือนกับ เอส แอล พี ของ Axie เลยนะ Total Supply ก็คือ Unlimit ครับ เราสามารถหาได้จาก Daily Quest Battle Pass Monthly Pass ของตัวเกมหรือ Event ต่างๆ ครับ แต่ Use Case มันก็มีอยู่นะ ดับเบิลยู เอส โอ เราต้องใช้ในการที่จะ Summon หรือการ Breeding ตัวละครของคุณครับ ไปใช้ในส่วนของ In Game ต่างๆ นะ ในการอัปเกรดไอเทม การลอตโต้ เป็นฟังก์ชันอื่นๆ จากตัวเกมที่จะอัปเดตอีกทีในอนาคตครับ ผมพาไปดูราคาเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญ วี ดี วี ดี Land เนาะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดสองสี่ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ราคาตกลงจากวันแรก ศูนย์จุดสี่ นะ แล้วก็มาวิ่งราวๆ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสองสี่ ประมาณนี้แหละฮะ ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับกลางๆเนาะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ใครที่จะเข้ามาซื้อเข้ามาเก็บเหรียญก็ลองดูก่อนแล้วกันนะ โรดแมปของตัวเกมครับ ปัจจุบันอยู่ในเดือน สิบสอง หรือธันวาคมครับ เกม beta กำลังจะมา แล้วก็ Early Bird Sale ฟังก์ชันในการซื้อตัวกล่องกาชาปองเนี่ยแหละครับ ที่จะแยกเป็นกล่องของ character แล้วกล่องของ land ครับ อย่าลืมนะ ใครที่อยากได้สิทธิ์เข้าซื้อก่อน หรือ Whitelist ครับ มีลิงก์ reference อยู่นะ แล้วก็การ listing ลง Decentralized Exchange นะครับ ในช่วงต้นปีครับ เดือนที่หนึ่ง มกราคมนะครับ ก็จะเตรียมเปิดเกม เตรียมเปิดเกมนะในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ สามารถที่จะไปเพาะปลูก ไปเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ไปผลิตของอุปกรณ์ต่างๆได้ครับ รวมไปถึงระบบ quest ด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ก็จะปล่อยเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ออกมา การฝากเหรียญ วี ดี นะครับ รวมไปถึงการ staking ด้วย เอ็น เอฟ ที ของคุณครับ แล้วก็จะ list ลง Centralized Exchange นะ หลังจากนั้นครับ ในทุกๆเดือนเลยอ่ะเดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก จะปล่อยอัปเดตในเวอร์ชันต่างๆ ออกมาอีกครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ครับ เรียกว่าปล่อยกันทุกเดือนละ ใครสนใจตัวเกมก็สามารถติดตามได้นะ และ chapter ที่ สอง ครับ การผจญภัยจะอยู่ใน quarter ที่ สาม หรือช่วงกลางค่อนไปปลายปีหน้าครับ ทางทีมงานผู้พัฒนาของตัวเกมนี้นะฮะ ก็เปิดหน้ากันทุกคนเนาะ ดูจากชื่อก็น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาพอสมควรนะ ใครที่สนใจรายละเอียดของตัว Developer สามารถมาติดตามได้ในตัวของ White Paper ของตัวเกมนะครับ และเขาก็มีการประกาศ Advisor หรือผู้ให้คำปรึกษาอยู่นะครับ partner ของตัวเกมถือว่าค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะครับทำให้ตัวเกมนี้น่าสนใจแล้วฮะ ก็สรุปเป็นอีกทีนะครับสำหรับเจ้า Widiland Audit ผ่านแล้วนะ ผ่าน Certik ด้วยนะครับ partner เยอะ Developer เปิดหน้าเปิดตาครับ มีกิจกรรมใกล้ที่สุดก็คือการซื้อกล่องกาชาปอง มีลงทะเบียน whitelist ด้วยนะครับ เหรียญขายแล้ว เหรียญขายแล้วนะ ไปดูได้ใน CoinMarketCap นะครับ ก็เกมจะมาในช่วงมกราคมปีหน้าอีกประมาณไม่ถึง หนึ่ง เดือนเต็มและอีกประมาณครึ่งเดือนนะฮะ ก็ใครสนใจเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ